กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 20 กันยายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 2 และรอง 9 นะคะ ปรากฏว่างวดนี้เลขเด่น 2 เข้านอยปกติ 3 ตัวบน 298 นะคะ เลขเด่นเข้านอยเดียวนะคะสำหรับงวดนี้ ส่วนเลขรอง 9 งวดนี้เข้านอยปกติทั้งบนและล่าง 2 ตัวบนเข้า 98 นะคะ และ 2 ตัวล่างเข้า 09 เลขรองงวดนี้มาทั้งบนและล่างของนอยปกตินะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายวิ่งสายลูดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นและเลขรองงวดนี้ที่แอดให้ไป ส่วนกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้เมื่อวานก็เข้านะคะ เข้านอยปกติล่าง 09 งวดนี้เข้าตรงๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับ FC ที่ถูกรางวัลนะคะ ส่วนกลุ่มเลข 3 ตัวก็คงยังเฉียดไปเฉียดมาอยู่นะคะ 3 ตัวแอดให้ 792 แต่ผลนอยปกติออก 298 ก็เฉียดไปเฉียดมานะคะ อยู่แต้มหนึ่ง การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วย เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ FC ได้ดูกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 20 กันยายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 6 รอง 9 ตัวเจาะ 0 6 1 3 2 9 4 6 6 3 6 4 6 5 6 6 8 4 และ 9 6 ชุด 3 ตัว 0 9 6 4 2 9 0 6 6 และ 2 1 3 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ